ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มา แนะนำกันอีกแล้วนะครับผมกับอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ นี่เป็นเครื่องขูดมะพร้าวนะครับตู้สี่เหลี่ยมนะครับลูกขูด7นิ้วนะครับผม จริงๆก็ไม่ถึง7นิ้วหรอกครับประมาณ6นิ้วกว่าๆเขาเรียกว่า7นิ้วนะครับผม ตัวนี้สำคัญที่ลูกขูดนะครับ ควรจะเลือกลูกขูดที่มันเท่ากันแล้วก็สลับฟันนะครับ มันจะขูดได้ดีขูดได้เล็กนะครับจะคั่นกะทิก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่ก็จะเป็นตัวดีดนะครับผม ภายในสำหรับใครที่เคยใช้นะครับใช้ไปสักปี2ปีอย่างเงี้ย ลูกยางสีดำตัวนี้มันก็จะหลุดนะครับผม ลูกหนึ่งก็ถ้าช่างเขาเปลี่ยนเขาฟันหนักก็จะอาจจะโดนเปลี่ยนทีหนึ่ง 2,000 3,000 นะครับผมจริงๆลูกหนึ่งมันไม่ถึงนะครับผม ให้เต็มที่ประมาณ 300-400 เลยครับผม300ค่าเปลี่ยนค่าอะไร500พอครับผมอย่าไปให้เขาคิดเยอะ อย่าให้เขาฟันเยอะครับผม นะครับ เป็นลูกยางลักษณะดำๆนะครับผม สำหรับราคาที่ผมแนะนำนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 14,000 นะครับผม นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับผม พร้อมมอเตอร์นะครับพร้อมใช้งานนะครับมอเตอร์ต้องมอเตอร์ไทยด้วยนะครับผมพวกเว้นพวกมิตซูอย่างเงี้ยถ้าเป็นมอเตอร์จีนราคาก็จะตกกว่านี้นะครับ ครับผมบางเจ้าก็ 15,000 16,000 นะครับก็แล้วแต่ครับถ้าใครมีทุนเยอะก็ซื้อได้ แต่ถ้า ในเงื่อนไขราคาผมก็น่าจะอยู่ที่ 13,000 14,000 เนี่ยครับผม ไม่น่าจะเกินนี้หรอก ราคาที่พอจะ ถูๆไถๆไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้อยากให้แนะนำอะไรก็ โพสต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับคลิปนี้จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าที่ผมมีกำลังทำนะครับ อาจจะไม่เบื่อไปซะก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม วันนี้อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ